ที่มาต่างกันแต่หัวใจนั้นรวมเป็นหนึ่งเดียวไม่ว่ายามสุขหรือในยามทุกข์ไม่ว่ายามอยู่หรือยามตายจากเราขอปฏิญาณยึดมั่นสัจจะเราจะอยู่และตายเยี่ยงพี่น้องร่วมสายเลือดจากวันนี้ไปจนชั่วอวสานขอฟ้าดินเป็นพยานสปอยหนังสามอหังการ์เจ้าสุริยาในยุคกลางศตวรรษที่สิบเก้าภายใต้การปกครองของราชวงศ์ชิงเกิดการก่อกบฏไท่ผิงขึ้นสงครามมีคนล้มตายเป็นจำนวนมากชาวบ้านต้องอยู่อย่างยากลำบากขุนพลผางชิงหยุนหนึ่งในแม่ทัพของราชวงศ์ชิงนำทัพเข้าสู้ศึกโดยมีขุนพลเหอคุยคอยสนับสนุนขุนพลผางต่อสู้กับกองทัพกบฏเป็นเวลานานถึงสามวันสามคืนแต่แล้วขุนพลเหอคุยกลับไม่ยอมส่งกองทัพออกมาช่วยกองทัพของขุนพลผางนั้นต้องถูกล้อมสังหารจนหมดสิ้นซึ่งผางชิงหยุนเขาแกล้งตายในสนามรบเพื่อเอาชีวิตรอดแล้วเขาก็เป็นคนเดียวด้วยนะครับในกองทัพที่รอดจากนั้นเขาก็ทำการหนีทัพเดินไปเรื่อยๆครับจนมาหมดสตินอนแน่นิ่งอยู่หน้าบ้านร้างกระทั่งมีสาวนางหนึ่งนางชื่อว่าแม่นางเฉานางได้ผ่านมาพบครับนางเลยได้พาเขาเข้าไปรักษาตัวและคอยดูแลทำอาหารให้ทานผางชิงหยุนได้ร่ำไห้ออกมาเพราะความรู้สึกผิดที่พาเหล่าพี่น้องไปตายหมดนางเห็นใจและคอยปลอบเขาดูแลกันไปดูแลกันมาทั้งคู่ตกหลุมรักกันครับแล้วก็อยู่ด้วยกันในบ้านร้างหลังนั้นนางเล่าให้กับผางชิงหยุนฟังว่านางกำลังหนีออกจากหมู่บ้านโจรที่จริงแล้วนางมีสามีแล้วนะครับโดยสามีของนางเป็นหัวหน้ากองโจรครับซึ่งเขาเนี่ยเคยช่วยนางเอาไว้ตั้งแต่ตอนที่นางอายุเพียงแค่สิบห้าปีซึ่งคนคนนั้นเขาก็เป็นคนดีคนหนึ่งครับและดูแลทุกคนในหมู่บ้านให้รอดปลอดภัยมาตลอดซึ่งจริงๆแล้วนางไม่ได้รักเขาครับแต่ที่แต่งกับเขาก็เพราะว่าเขาเนี่ยช่วยนางเอาไว้ซึ่งเขามีบุญคุณกับนางครับส่วนผางชิงหยุนนะครับก็แนะนำนางว่าชีวิตนี้เป็นของนางทำไมถึงไม่เลือกทางเดินชีวิตเองล่ะพอวันหนึ่งผางชิงหยุนก็ตื่นขึ้นมาพบว่าแม่นางเฉาได้หายตัวไปแล้วและความที่ว่าเขาไม่มีเงินติดตัวเลยเขาจึงขายเสื้อเกราะและกระบี่และนำเงินมาซื้ออาหารขณะเดียวกันตอนนั้นนะครับมีกองโจรได้ผ่านมาแจกอาหารให้กับชาวบ้านพอดีโดยคนที่นำของมาแจกชื่อว่าเจียงอู่หยางขณะที่กำลังแจกอาหารนั้นเขาได้เหลือบไปเห็นผางชิงหยุนที่สวมรองเท้าขุนพลอยู่ซึ่งเขาได้ขายเสื้อเกราะกับอาวุธนะครับแต่เขาเหลือรองเท้าเอาไว้ใส่นะพี่โจรเขาเลยอยากลองฝีมือหน่อยเขาได้ใช้มีดแทงแต่ผางชิงหยุนก็ปัดป้องเอาไว้ได้พอเห็นว่าฝีมือดีเขาเลยได้ชักชวนนะครับไปทำอาชีพโจรด้วยกันไหมซึ่งผางชิงหยุนก็ตกลงครับไปก็ไปพอพวกเขามาถึงนะครับก็มาเจอกับเฉาเอ้อหูคนคนนี้เป็นหัวหน้ากองโจรนะครับพอมาเข้าร่วมกองโจรแล้วพวกเขาก็บุกปล้นเสบียงกองทัพของกบฏไท่ผิงทันทีครับซึ่งผางชิงหยุนก็ได้แสดงฝีมือโดยการสังหารแม่ทัพข้าศึกได้ทำให้ทุกคนต่างยอมรับว่าฝีมือเขานั้นยอดเยี่ยมมากพอกลับมาที่หมู่บ้านนะครับพวกเขาก็นำอาหารมาแจกจ่ายให้กับทุกคนและเตรียมจัดงานฉลองทำให้ผางชิงหยุนได้เจอกับแม่นางเฉาอีกครั้งโดยนางเนี่ยคือภรรยาของหัวหน้ากองโจรนั่นแหละครับซึ่งนางเองก็พยายามหนีออกจากหมู่บ้านหลายครั้งแล้วแต่ก็ไปไม่รอดครับต้องกลับมาทุกที ซึ่งผางชิงหยุนได้เล่าให้หัวหน้ากองโจรฟังว่าทำไมเขาถึงตกอยู่ในสภาพนี้หัวหน้ากองโจรเขาก็เข้าใจนะครับในความรู้สึกของผางชิงหยุนที่ได้สูญเสียพี่น้องที่ร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กันมาเพราะตัวเขาเองนะครับก็ให้ความสำคัญกับเหล่าพี่น้องมากเช่นกันฮะแล้วผางชิงหยุนก็ได้แอบมาหาแม่นางเฉาและได้คุยกันนิดหน่อยครับซึ่งพี่ผางเขาสงสัยครับว่าทำไมนางถึงกลับมาทั้งๆที่อยากจะจากไปจากที่นี่ซึ่งนางเองก็ยังไม่ทันให้คำตอบเขานะครับดันมีกองทหารของราชวงศ์ชิงบุกมาครับพวกเขาล้อมหัวหน้ากองโจรเอาไว้ซึ่งพวกเขามีทั้งปืนและก็กำลังรบที่มากกว่าครับและมาที่นี่ก็เพื่อมานำเสบียงอาหารที่พวกเขาปล้นมาจากกบฏไปทั้งหมดเลยนะแน่นอนเลยครับว่าหัวหน้าโจรจำใจครับที่จะให้เสบียงพวกเขาไปแต่ถ้าต่อสู้ขัดขืนทุกคนอาจจะไม่รอดและหมู่บ้านของพวกเขาก็จะยิ่งเสียหายหนักมากกว่าเดิมครับทำให้ตอนนี้ทั้งหมู่บ้านต้องอดอยากกันอีกครั้งหนึ่งหัวหน้ากองโจรเจ็บปวดมากที่ไม่สามารถเลี้ยงดูทุกคนให้กินอิ่มนอนอุ่นได้ซึ่งผางชิงหยุนเองก็ได้แนะนำหัวหน้าโจรนะครับว่าให้ไปเข้าร่วมกองทัพสิจะได้มีเงินและอาหารมาเลี้ยงคนในหมู่บ้านและเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบวันนี้อีกหัวหน้ากองโจรเขาตกลงแล้วก็ยอมเข้าร่วมกองทัพเพื่อช่วยเหลือทุกคนครับแต่มีโจรฝีมือดีคนหนึ่งครับเขาชื่อว่าอาฉีเขาไม่ไว้ใจผางชิงหยุนครับเพราะขนาดตัวพี่ผางเองนะครับก็ยังหนีทัพมาเลยและจะเชื่อใจได้ยังไงเจียงอู่หยางจึงแนะนำว่าถ้างั้นเรามากรีดเลือดร่วมสาบานกันดีกว่าผางชิงหยุนเฉาเอ้อหูเจียงอู่หยางวันนี้ขอสาบานเป็นพี่น้องกันเราขอสาบานด้วยเลือดสาบานด้วยชีวิตของเราเองมันผู้ใดนำภัยมาสู่พวกพ้องมันผู้นั้นต้องตายพี่น้องคนใดทำร้ายพี่น้องด้วยกันเองมันผู้นั้นต้องตายขอให้ฟ้าดินเป็นพยานใครผิดคำสาบานขอให้ตายอย่างน่าอนาถตอนนี้ทั้งสามคนก็ได้กลายเป็นพี่น้องร่วมสาบานกันเรียบร้อยแล้วครับโดยที่ผางชิงหยุนเป็นพี่ใหญ่เฉาเอ้อหูเป็นพี่รองและเจียงอู่หยางเป็นน้องสามแต่ก็ใช่ว่าจะมีคนเห็นด้วยทั้งหมดนะครับอาฉีกับพวกของเขาขอไม่ไปร่วมทัพราชวงศ์ชิงนะครับเพราะชาวบ้านต่างเกลียดชังราชวงศ์ครับและพวกเขายอมตายดีกว่าครับที่จะไปรับใช้ราชวงศ์ชิงอาฉีเลยจากไปเข้าร่วมกองทัพกบฏแทนสามพี่น้องได้นำกำลังพลเข้ามาขอเข้าร่วมกองทัพกับเหล่าขุนนางชั้นผู้ใหญ่ครับซึ่งเหล่าขุนนางเนี่ยก็ถามไปว่ากองทัพเจ้าตายหมดแถมเจ้ายังหนีทัพยังกล้ากลับมาอีกงั้นเหรอพี่ใหญ่ก็ตอบไปว่าคราวที่แล้วกองทัพคุยไม่ยอมเข้าช่วยเหลือทำให้คนของข้านั้นต้องลาโลกกันหมดข้ามีกำลังรบอยู่แปดร้อยนายข้าขอเพิ่มอีกแปดร้อยแล้วเราจะยึดเมืองซูภายในสิบห้าวันเหล่าขุนนางบอกว่าอย่ามาพูดเล่นกับข้านะพี่ใหญ่ยืนยันหนักแน่นสิบวันข้าขอแค่สิบวันขุนนางเฉินเห็นว่าพี่ใหญ่เนี่ยเอาจริงครับและถ้าพี่ใหญ่เขาทำสำเร็จนะครับก็เป็นผลดีกับพวกขุนนางเองด้วยพวกเขาจึงให้คนไปเพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย นายครับโดยพวกเขาให้ใช้ชื่อว่ากองร้อยฉางแต่ทางแม่ทัพของกองพันที่ขุนนางเฉินส่งมาเป็นกำลังเสริม หนึ่งพันห้าร้อย นายเนี่ยนะครับเขาปฏิเสธที่จะร่วมรบด้วยครับโดยเขาให้เหตุผลว่าเขาจะเอาใจช่วยเพียงอย่างเดียวเท่านั้นเพราะกองพันของเขาคือฐานอำนาจสุดท้ายของขุนนางเฉินถ้าพวกเขาแพ้ขึ้นมาอำนาจในวังของขุนนางเฉินก็จะลดลงด้วยศึกครั้งนี้ยากมากครับเพราะพี่ใหญ่เนี่ยต้องทำยังไงก็ได้ให้กำลังเสริม หนึ่งพั พันห้าร้อย นายยอมเข้าช่วยเหลือพวกเขาในการรบซึ่งข้าศึกมีปืนยาวมากกว่าสองร้อยกระบอกพี่ใหญ่เขาวางแผนครับว่าจะใช้แนวหน้าสองร้อยคนเป็นโล่บุกทะลวงฟันเข้าไปไม่ให้พลปืนข้าศึกนั้นยิงได้จากนั้นจะใช้พลธนูยิงสวนแต่สองร้อยนายนั้นต้องตายเป็นจำนวนมากแน่นอนซึ่งไม่มีใครกล้าอาสาครับน้องสามเห็นว่าถ้าเป็นแบบนี้ไม่มีใครยอมอาสาแน่นอนครับเขาเลยอาสาเป็นคนแรกพี่รองได้เพิ่มเงินรางวัลให้ครับสำหรับคนที่ตายลูกเมียได้เงินสองเท่าแต่ถ้ารอดจะได้ถึงสามเท่าหลายๆคนจึงยอมเอาด้วยครับจนกระทั่งครบทั้งสองร้อยนายและสงครามตีเมืองซูก็ได้เริ่มต้นขึ้นครับน้องสามนำแนวหน้าสองร้อยนายบุกฝ่าปืนข้าศึกตามแผนครับซึ่งพวกเขาก็ได้ล้มตายกันเป็นจำนวนมากนะครับพี่รองเห็นว่าเสี่ยงมากแล้วจึงขอให้พี่ใหญ่รีบบุกไปช่วยเถอะแต่พี่ใหญ่บอกว่าให้ฟังคำสั่งเขาแค่คนเดียวการรบมีแม่ทัพได้เพียงคนเดียวเท่านั้นจากนั้นน้องสามทำได้สำเร็จครับเขาเปิดทางให้พลธนูยิงสวนได้แล้วก็ทำการเข้าตะลุมบอลกันครับข้าศึกเห็นท่าไม่ดีจึงส่งทัพม้าเข้ามาหนุนพี่ใหญ่จึงสั่งให้ทัพม้าเตรียมพร้อมแต่พี่รองร้อนใจมากครับกลัวว่าน้องสามจะเป็นอะไรไปเขาจึงสั่งทัพม้าบุกก่อนที่พี่ใหญ่จะสั่งขณะที่ทัพม้าของพี่รองกำลังปะทะกับทัพม้าของข้าศึกนั้นฝั่งข้าศึกก็สั่งระดมยิงปืนใหญ่ใส่ไม่ยั้งพี่ใหญ่เห็นว่าถ้าเป็นแบบนี้ทัพเสริมไม่ยอมเข้ามาช่วยพวกเขาแน่เขาจึงบุกไปหวังจะจัดการกับปืนใหญ่ของข้าศึกม้าถูกสะเก็ดปืนใหญ่ล้มลงพี่ใหญ่ต้องถือง้าวเข้าฟาดฟันเหล่าพลปืนใหญ่ก่อนที่เขาจะพยายามหันกระบอกปืนใหญ่มายิงใส่กระบอกที่เหลือจนปืนใหญ่นั้นแตกหมดแต่เขาเองก็ถูกแรงระเบิดเช่นกันข้าศึกเห็นว่าพี่ใหญ่ที่เป็นแม่ทัพกำลังบาดเจ็บจึงสั่งทัพใหญ่เข้าปิดบัญชีทันทีซึ่งพี่ใหญ่ก็ลุกขึ้นใช้ดาบสู้กับข้าศึกแต่ข้าศึกนั้นมีจำนวนมากเขานั้นถูกทวนเสียบทะลุไหลขณะที่น้องสามกับพี่รองรีบเข้ามาช่วยเขาเอาไว้ทั้งหมดถูกทัพข้าศึกล้อมเอาไว้ทหารที่เหลือพยายามต้านสุดความสามารถทั้งสามพี่น้องตัดสินใจที่จะสู้ตายในศึกครั้งนี้ถ้าเราจะตายก็ขอพาพวกมันไปลงนรกด้วยขณะที่ทัพเสริม หนึ่งพันห้าร้อย นายแม่ทัพเห็นว่าขนาดทัพแปดร้อยของสามพี่น้องยังป่วนกองทัพ ห้าพัน ได้ขนาดนี้ศึกครั้งนี้พวกเขาสามารถเอาชนะได้แน่เขาจึงสั่งให้ยกทัพเข้ามาช่วยเหลือสามพี่น้องครับขณะที่สงครามเป็นไปด้วยความดุเดือดนะครับน้องสามก็บุกไปจัดการกับแม่ทัพข้าศึกด้วยตัวคนเดียวแล้วเขาก็ตัดหัวมาได้สำเร็จครับเขาได้ชูหัวแม่ทัพข้าศึกขึ้นแล้วจากนั้นชัยชนะก็เป็นของพวกเขาฮะเนื่องจากว่าศึกครั้งนี้พวกเขาทำความดีความชอบกันได้เหล่าขุนนางจึงเลื่อนยศให้จากที่เป็นกองร้อยฉางขึ้นเป็นกองพันฉางให้ทหารในบังคับบัญชาเพิ่มอีกห้ากองพันแล้วแม่ทัพพันห้าร้อยนายที่เป็นทัพเสริมเข้าไปช่วยก่อนหน้านี้ก็จะเข้าไปอยู่ในใต้บังคับบัญชาของพวกเขาด้วยแต่จำกันได้ไหมครับว่าตอนต้นเรื่องที่พี่ใหญ่รบแพ้เพราะทัพเสริมของเขาไม่ยอมเข้ามาช่วยตอนนี้พวกขุนนางก็ได้ส่งกองพลคุยของขุนพลเหอคุยมาเป็นแม่ทัพเสริมให้กับพวกเขาอีกแล้วครับโดยจะให้กองพันของสามพี่น้องเป็นทัพหน้าแล้วกองพลเหอคุยเป็นทัพหนุน ซึ่งคือที่จริงแล้วนะครับพวกขุนนางเนี่ยส่งกองพลคุยมาจับตาดูสามพี่น้องเลยครับหลังจากนั้นนะครับกองพันของสามพี่น้องก็ได้เข้าตีอีกหลายเมืองโดยที่กองพลคุยนั้นไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับแต่พอเขาตีเมืองกันชนะนะฮะกองพลคุยก็จะเข้ามาแบ่งทรัพย์สมบัติด้วยสบายจริงทำอะไรก็ไม่ได้ทำนะฮะแถมมีหน้ามาแบ่งรางวัลอีกกองพันของสามพี่น้องได้ตีเมืองไปเรื่อยครับจนมีความดีความชอบและก็กำลังรบเพิ่มขึ้นฮะจนได้ขยายทัพครับจากกองพันฉางกลายเป็นกองพลฉางในที่สุดแต่ระหว่างที่พวกเขาตีเมืองเมืองหนึ่งสำเร็จนะครับก็มีการปล่อยให้ทหารปล้นสะดมครับซึ่งพี่ใหญ่เขาตั้งใจจะขยายกองทัพของเขาเขาจึงพยายามตั้งกฎขึ้นมาเพื่อให้กองทัพนั้นมีระบบระเบียบมากขึ้นครับแล้วทหารที่ข่มขืนผู้หญิงก็จะถูกลงโทษประหารชีวิตเพื่อเชือดไก่ให้ลิงดูแต่พี่รองได้ขอร้องพี่ใหญ่ครับว่าตอนนี้พวกเขารู้สำนึกแล้วฆ่าไปก็ไม่มีประโยชน์ได้โปรดเมตตาด้วยแต่พี่ใหญ่ให้เหตุผลว่าที่พวกเจ้ามาเข้าร่วมกองทัพก็เพราะว่าไม่อยากถูกข่มเหงแต่ข้าจะบอกอะไรให้ฟังไม่ใช่แค่พวกเจ้านะที่ไม่อยากหลุดพ้นจากการถูกกดขี่แต่เป็นทุกคนไม่ว่าจะชายหรือหญิงพวกเราสู้ก็เพื่อสิ่งนี้ไม่ว่าใครก็ตามไม่ควรที่จะถูกข่มเหงและพวกเขาทุกคนก็มีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกันด้วยขณะที่แม่ทัพนะครับชักดาบออกมากำลังจะประหารตามคำสั่งพี่ใหญ่พี่รองได้ประกาศต่อหน้าทุกคนว่าห้ามแตะต้องคนของเขาเด็ดขาดน้องสามเห็นว่าถ้าเป็นแบบนี้กองทัพเขาชิบหายแน่เนื่องจากว่าพี่ใหญ่สั่งให้ประหารแต่พี่รองนั้นไม่ให้ประหารท่านแม่ทัพที่ทำตามคำสั่งก็ต้องลำบากใจครับและเขาก็ต้องทำให้เรื่องนี้มันจบไวที่สุดครับโดยการที่เขาเป็นคนลงมือประหารด้วยตัวเองฮะหลังจากจบเรื่องพี่ใหญ่กับพี่รองก็ไว้อาลัยให้กับทหารสองนายนั้นโดยที่พี่รองก็บอกกับพี่ใหญ่ว่าตอนนี้เขาเข้าใจแล้วแต่ก่อนที่เขาฆ่าก็เพื่อให้อยู่รอดแต่ตอนนี้พวกเราต้องฆ่าก็เพื่อความเป็นธรรมด้วยพี่ใหญ่ได้ตัดสินใจแล้วครับว่าตอนนี้จะตีเมืองซูโจให้จบภายในสามเดือนเพื่อไม่ให้มีคนมากมายต้องอดอยากยังไงพวกเขาต้องบุกยึดซูโจให้ได้และซูโจเนี่ยแหละครับเป็นเมืองหน้าด่านสุดท้ายของพวกกบฏจากนั้นพวกเขาก็จะเข้ายึดเมืองหลวงแต่ว่ามันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดครับพวกเขาได้บุกตีเมืองซูโจเป็นเวลานานกว่าหนึ่งปีแล้วแต่ก็ยังไม่สามารถเอาชนะได้เนื่องจากว่าขาดกำลังสนับสนุนและเสบียงอาวุธครับเพราะว่าพวกขุนนางชั้นผู้ใหญ่นะครับไม่ต้องการให้พวกเขาตีเมืองสำเร็จเพราะว่าถ้าสงครามนั้นจบนะฮะพวกขุนนางนะครับเขาจะไม่ได้กอบโกยผลประโยชน์จากสงครามอีกครับเพราะถ้าหากว่ายังมีสงครามอยู่นะครับพวกขุนนางเนี่ยเขาจะได้งบประมาณในการทำศึกจากราชวงศ์ครับแล้วพวกเขาเนี่ยก็ได้สะสมอำนาจไปในตัวด้วยทีนี้ทัพของสามพี่น้องก็ลำบากสิครับเนื่องจากว่าพวกเขาหวังที่จะจบสงครามให้ไวแต่ดันไม่มีการสนับสนุนครับจะบุกก็บุกไม่ได้จะถอยก็ลำบากแหละฮะพี่ใหญ่กับน้องสามจึงมุ่งหน้าไปหาเหล่าขุนนางเพื่อขอร้องให้พวกเขาส่งเสบียงอาหารมาให้แน่นอนเลยครับว่าเหล่าขุนนางปฏิเสธที่จะช่วยเหลือพี่ใหญ่เห็นว่าถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปกองทัพของพวกเขานั้นต้องอดตายกันหมดแน่ๆเขาจึงต้องหาทางออกโดยการไปหากองพลคุยที่ไม่ได้ทำอะไรเลยรอกินผลประโยชน์จากพวกเขาอย่างเดียวโดยที่พี่ใหญ่ได้เสนอเหอคุยไปว่า กองพลคุยของท่านไม่ต้องทำอะไรเลยขอแค่สนับสนุนเสบียงและอาวุธให้พวกเขาหลังจากตีซูโจได้พวกเราจะยกทัพเข้าหนานกิงพร้อมกันแล้วแบ่งผลประโยชน์กันคนละครึ่งถ้าเราไม่ร่วมมือกันท่านก็จะอยู่ใต้อำนาจของสามขุนนางไปตลอดชาติเหอคุยเห็นว่าผลประโยชน์มันน่าสนใจครับเขาก็เลยยอมตกลงมอบเสบียงและอาวุธให้กับกองทัพของสามพี่น้องโดยพวกเขามีเสบียงทั้งหมดสิบวันเท่านั้นจึงจำเป็นที่จะต้องรีบยึดซูโจให้ได้ภายในสองวันครับเพราะพี่ใหญ่เขาแค่หลอกเอาเสบียงจากกองพลคุยครับแต่ไม่ได้จะยกทัพเข้าเมืองพร้อมกันเหมือนที่บอกเหอคุยนะฮะเพราะถ้ากองพลคุยเข้าเมืองพร้อมกันนะฮะพวกนั้นเนี่ยจะต้องปล้นสะดมแน่และถ้าพวกเขาสามารถเข้าไปยึดได้ก่อนนะครับก็จะสามารถปกป้องชาวเมืองเอาไว้ได้แต่ขณะที่ทางพี่ใหญ่กับน้องสามนะครับกำลังเดินทางกลับนั้นพี่รองเขาไม่สามารถทนเห็นทหารของเขาอดตายได้อีกต่อไปเลยครับเขาจึงทำการลอบเข้าไปในเมืองเพื่อที่จะสังหารเจ้าเมืองซูโจซะพอพี่ใหญ่กับน้องสามกลับมาถึงนะครับทหารก็ได้มารายงานว่าพี่รองได้แอบเข้าไปในเมืองแล้วถ้าเขาทำสำเร็จเขาจะจุดพลุสัญญาณในตอนเช้าส่วนพี่ใหญ่ก็แจกอาหารให้กับเหล่าทหารได้กินครับเขาพูดกับน้องสามว่าข้าสัญญาเอาไว้ว่าทุกคนจะมีอยู่มีกินและจะพาทุกคนกลับบ้านภายในสามปีแต่นี่มันเข้าปีที่ห้าแล้วทุกคนยังลำบากกันอยู่เลยพรุ่งนี้เราจะบุกเข้าโจมตีตอนฟ้าสางน้องสามรับทราบและไปเตรียมการบุกตัดกลับมาในเมืองนะครับพี่รองถูกจับได้ครับโดยคนที่เป็นแม่ทัพให้กับฝั่งกบฏก็คือแม่ทัพฉีถ้าเพื่อนๆจำกันไม่ได้นะครับก่อนที่สามพี่น้องจะมาร่วมทัพราชวงศ์ชิงนะครับอาฉีเขาพาพวกพ้องของเขาจากมาอยู่กับฝั่งกบฏนะครับซึ่งตอนนี้เขาก็ได้เป็นแม่ทัพอยู่ฮะแต่ประเด็นเนี่ยก็คือว่าในเมืองตอนนี้นะครับสภาพไม่ต่างกับนอกเมืองเลยครับทั้งชาวบ้านและทหารเนี่ยกำลังขาดแคลนเสบียงอาหารอย่างหนักเลยครับท่านเจ้าเมืองได้สั่งให้ทหารทุกคนวางอาวุธลงแล้วเขาทำการดวลกับพี่รองแบบตัวต่อตัวครับจากนั้นเขาก็ได้ยอมเอาตัวเองนะครับเข้ารับกระบี่ของพี่รองเจ้าเมืองพูดกับพี่รองว่าถ้าหากว่าข้ายังอยู่ชาวเมืองทุกคนจะไม่มีวันเป็นอิสระไว้ชีวิตทหารและประชาชนของข้าด้วยอย่าให้พวกเขาต้องทุกข์ทรมานพี่รองรับปากครับว่าจะไว้ชีวิตทุกคนแล้วขอให้ท่านเจ้าเมืองไปสู่สุคติขณะที่เหล่าทหารนะครับล่ำให้เสียใจและซาบซึ้งใจที่ท่านเจ้าเมืองสละชีวิตตัวเองเพื่อแลกกับชีวิตของพวกเขาครับเช้าวันต่อมานะครับขณะที่พี่ใหญ่กำลังจะสั่งบุกประตูเมืองก็ได้เปิดออกครับพร้อมกับพี่รองและก็พวกชาวบ้านและทหารที่ยอมแพ้แล้วพี่ใหญ่ก็ได้สั่งขังทหาร สี่พัน นายเอาไว้ครับเพราะเสบียงของพวกเขานั้นเหลือกันอีกแค่แปดวันครับแล้วภายในแปดวันนี้ยังไงก็ต้องยกไปตีเมืองหลวงฝั่งกบฏให้ได้ถ้าจะแบ่งเสบียงมาเลี้ยงทหารที่ยอมแพ้ก็คงจะเป็นไปไม่ได้ครับแล้วเหล่าทหารเหล่านี้นะครับทำยังไงก็ไม่ยอมมาเข้าร่วมกับพวกเขาด้วยแน่นอนทางเดียวก็คือสังหารทิ้งทั้งหมดครับแต่พี่รองได้ให้สัญญาเอาไว้แล้วครับว่าเขาจะไว้ชีวิตทุกคนทั้งคู่มีปากเสียงกันครับโดยที่ไม่มีใครยอมฟังใครครับพี่ใหญ่ก็ให้เหตุผลว่า พี่น้องของเรารบมานานถึงเก้าเดือนอดอยากมาตลอดเก้าเดือนขนมปังนี้ควรจะแบ่งให้พี่น้องของเราหรือเฉลยกันล่ะซึ่งทางพี่รองเขาก็ไม่ฟังครับเพราะว่าเขาเองเนี่ยก็รับปากเอาไว้แล้วด้วยเกียรติของนักรบบอกเลยนะครับว่าตอนนี้เขาลำบากใจมากเหมือนกันฮะแต่ว่าด้วยคำมั่นสัญญาและก็สัจจะนะฮะเขาเนี่ยต้องยืนยันในสิ่งที่ตัวเองให้สัญญาเอาไว้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับแล้วพี่ใหญ่ก็ได้สั่งประหารซึ่งพี่รองไม่ยอมครับส่วนน้องสามนะครับก็เข้ามาขวางพี่รองเอาไว้ก่อนจะยืนยันว่าพี่ใหญ่นั้นพูดถูกแล้วจากนั้นเขาก็สั่งให้จับพี่รองเอาไว้แม่ทัพฉีเห็นว่าตอนนี้พวกเขาคงไม่รอดแล้วนะครับจึงสั่งให้ทหารทุกคนเงียบและจับมือกันเอาไว้พร้อมที่จะจากไปขณะที่พี่รองนะครับถูกล่ามโซ่เอาไว้ไม่สามารถห้ามอะไรได้อีกต่อไปเลยครับน้องสามได้สั่งให้ระดมยิงเกาทันสังหารทหารทั้ง สี่พัน คนทั้งน้ำตาด้วยความที่เป็นมนุษย์คนหนึ่งเขาเองก็ไม่อยากทำครับส่วนพวกทหารที่ยิงนะครับก็ไม่อยากยิงเช่นกันฮะพวกเขาร่ำไห้ไปพร้อมกับความรู้สึกผิดแต่ว่าเป็นทหารก็ต้องทำตามคำสั่งนะครับก่อนที่พี่ใหญ่เองก็ไม่สามารถกลั้นน้ำตาของตัวเองได้เช่นกันครับแต่เพื่อให้ถึงเป้าหมายที่วางเอาไว้และเพื่อที่จะไม่ให้มีใครต้องทุกข์ทรมานจากสงครามอีกเขาจำเป็นต้องทำครับส่วนพี่รองนะครับตอนนี้เขาทำอะไรไม่ได้เลยครับนอกจากยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นจากนั้นพี่รองได้ตัดสินใจครับจะพาคนของเขาถอนทัพกลับแต่พี่ใหญ่เนี่ยก็ได้เข้ามาห้ามเอาไว้ครับพี่รองบอกกับพี่ใหญ่ไปว่าท่านยังจำได้ไหมว่าท่านเคยบอกเราว่าอะไรท่านบอกว่าคนทุกคนควรจะมีอิสระแต่ท่านได้สั่งฆ่าผู้คนที่น่าเวทนาไปถึง สี่พัน คนอย่างเลือดเย็นพี่ใหญ่ก็ตอบพี่รองไปว่าคนเหล่านั้นเป็นทหารถ้าสมัครใจเป็นทหารก็ต้องพร้อมที่จะตายแต่ประชาชนนับล้านในหนานกิงพวกเขาคือคนธรรมดาถ้ากองพลคุยไปถึงก่อนเราพวกเขาได้ตายกันหมดเมืองแน่พี่ใหญ่ได้คุกเข่าขอร้องพี่รองและทุกคนก็คุกเข่าลงพร้อมกันครับพี่ใหญ่สัญญากับพี่รองว่าถ้าจบศึกที่หนานกิงจะมีแต่ความสงบสุขข้าสัญญาพี่รองก็ยอมไปด้วยแต่โดยดีครับโดยที่เขาบอกพี่ใหญ่ไปว่าข้าจะเป็นคนไปดูเองกับตาถ้าท่านพูดถูกข้าจะคุกเข่าให้แต่ถ้าผิดข้าจะเป็นคนฆ่าท่านซะจากนั้นทั้งหมดนะครับก็ยกทัพเข้าเมืองหลวงของกบฏแล้วพวกเขาก็ทำสำเร็จครับยึดเมืองได้ก่อนที่กองพลคุยจะมาถึงหลังจากยึดเมืองได้พี่ใหญ่ก็ก้าวขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งซึ่งที่ผ่านมาเขารบในสนามรบเป็นขุนพลมาตลอดแต่ตอนนี้การที่เขาจะเปลี่ยนแปลงระบอบขุนศึกนะครับเขาจำเป็นจะต้องสนใจเรื่องการเมืองมากขึ้นครับแต่พี่รองเขายังยึดมั่นในคำปฏิญาณแล้วเชื่อมั่นในอุดมการณ์ของกองพลฉางครับพี่รองได้ประกาศว่าถึงแม้จะจบศึกแล้วแต่ถ้ายังมีคนที่ลำบากและความอยุติธรรมอยู่พวกเขาเนี่ยก็จะสู้ให้ถึงที่สุดแล้วพี่รองก็ประกาศนะครับให้แจกบำเหน็จแก่เหล่าทหารในกองพลฉางซึ่งพี่ใหญ่ก็เข้ามาห้ามเอาไว้เพราะเงินที่นำมาแจกเนี่ยจะต้องนำเข้าท้องพระคลังครับแต่แน่นอนเลยครับว่าพี่รองเขาไม่สนใจครับเพราะตามที่เคยตกลงกันไว้คือยกทัพเข้าเมืองจะแบ่งทรัพย์สินให้ทุกคนครึ่งหนึ่งแต่พี่ใหญ่ไม่ยอมทำสักทีพี่รองเลยจัดให้ด้วยตัวเองเลยครับและพี่รองก็ได้กดดันให้พี่ใหญ่ยอมแจกเงินโดยการประกาศว่า ผู้นำกองพลฉางมีเพียงคนเดียวคือพี่ใหญ่พวกเจ้ายังไม่รีบขอบคุณพี่ใหญ่อีกที่แจกบำเหน็จเหล่าทหารก็กล่าวยกย่องแล้วก็ขอบคุณพี่ใหญ่กันครับทำให้ตอนนี้พี่ใหญ่ไม่สามารถคัดค้านได้ฮะเขาจึงจำใจยอมให้แจกเงินกันต่อไปแต่ทว่าการกระทำของพี่รองนี้นะครับทำให้ราชวงศ์ไม่พอใจครับเพราะมันถือเป็นการลากราชวงศ์ชิงมาตบหน้ากลางสี่แยกราชประสงค์กันเลยทีเดียวซึ่งทางพี่ใหญ่นะครับกำลังจะได้รับแต่งตั้งขึ้นเป็นผู้บัญชาการเมืองหนานกิงแต่ทางราชสำนักเนี่ยนะครับต้องการให้พี่ใหญ่จัดการกับพี่รองซะไม่งั้นกองพลฉางจะต้องเกิดการแบ่งอำนาจขึ้นเป็นสองฝั่งแน่ซึ่งทางราชสำนักนะครับต้องการให้กองพลฉางสลายตัวซะเพื่อไม่ให้เกิดขั้วอำนาจใหม่ขึ้นและเหล่าขุนนางชั้นผู้ใหญ่นะครับก็ไม่พอใจกับการกระทำของพี่รองด้วยนะครับที่นำเงินในท้องพระคลังไปแจกโดยพลการและก็ก่อนหน้านี้เกือบจะแยกทัพออกไปด้วยครับซึ่งพี่ใหญ่เองก็รับปากจะจัดการเรื่องนี้ให้ครับซึ่งต่อมานะครับน้องสามได้เห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็นครับเขาเห็นภรรยาของพี่รองขึ้นเรือไปกับพี่ใหญ่ซึ่งแน่นอนเลยครับว่าสองคนนี้เป็นชู้กันแต่พวกเขาปิดเรื่องนี้เป็นความลับครับเหตุผลของนางก็คือว่านางเนี่ยไม่ได้รักพี่รองตั้งแต่แรกเลยครับแล้วทั้งสองคนนะครับก็มีโอกาสแอบเจอกันหลายครั้งพอสมควรเลยนะครับสำหรับในหนังนะทีนี้ทางฝั่งของพี่ใหญ่นะครับเขาก็ต้องมาจัดการกับพี่รองตามคำสั่งของราชวงศ์ครับแผนก็คือว่าเขาให้คนไปบอกกับพี่รองครับว่าเขาเนี่ยกำลังจะถูกกองพลคุยวางแผนลอบสังหารพี่รองได้ฟังก็เป็นห่วงครับจึงรีบมุ่งหน้าไปหาพี่ใหญ่ขณะที่น้องสามนะครับตอนนี้เขาสงสัยครับว่าพี่ใหญ่วางแผนอะไรไม่ดีแน่ๆเลยฮะและเขาดันเข้าใจผิดครับว่าพี่ใหญ่เนี่ยจะฆ่าพี่รองเพราะว่าต้องการแย่งตัวภรรยาของพี่รองแน่ๆเลยเขาจึงมุ่งหน้ามาที่บ้านของพี่รองครับเพื่อจบปัญหาน้องสามเนี่ยเป็นคนที่เชื่อมั่นในคำสาบานมากนะครับก่อนที่เขาจะลงมือสังหารนางนะครับน้องสามเขาพูดคำปฏิญาณครับว่ามันผู้ใดนำภัยมาสู่พวกพ้องเรามันผู้นั้นต้องตายแล้วเขาก็ลงมือสังหารปลิดชีพภรรยาของพี่รองทิ้งครับกลับมาที่พี่ใหญ่ครับเขาได้พูดสิ่งที่เขาอยากจะพูดกับพี่รองครับว่าทุกปีในฤดูกาลนี้ข้าจะร่วมวงดื่มกับเจ้าแล้วเล่าให้เจ้าฟังว่าที่ผ่านมาข้าทำอะไรบ้างตอนนี้ข้าเพิ่งจะกลับมาจากวังหลวงข้าได้ทำให้ราษฎรได้ลดหย่อนภาษีนานถึงสามปีและตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปข้าขอสัญญาว่าจะไม่มีใครต้องอดอยากอีกเลยและการที่ข้าเฉลย สี่พัน มันคือเรื่องที่จำเป็นและเจ้าเองก็จะไม่ตายอย่างไร้ค่าข้าจะฆ่าเจ้าตั้งแต่ที่เจ้าขัดคำสั่งข้าก็ได้แต่ข้าก็ทำไม่ลงแล้วตอนนี้กลายเป็นว่าทางวังหลวงต้องการให้เจ้าตายข้าไม่มีทางเลือกข้าขอส่งเจ้าไปสู่สุคติแล้วพี่ใหญ่ก็ดื่มไว้อาลัยให้กับพี่รองขณะที่ทางพี่รองมาถึงตามแผนนะครับเขาก็ถูกเกาทันยิงใส่จนร่วงจากหลังมาครับจนวินาทีสุดท้ายของชีวิตเขาก็ยังไม่รู้นะครับว่าคนที่วางแผนฆ่าเขาก็คือพี่ใหญ่ของเขานั่นแหละและก่อนตายเขาก็ยังเรียกหาพี่ใหญ่ด้วยความเป็นห่วงว่าจะถูกคนอื่นทำร้ายจนตัวเขาเองไม่สามารถทนพิษบาดแผลไหวแล้วเขาก็ได้จากโลกนี้ไปครับขณะที่น้องสามรีบกลับมาหาพี่ใหญ่แล้วก็ห้ามไม่ให้เขาสังหารพี่รองครับเพราะตอนนี้ภรรยาของพี่รองได้ตายไปแล้วฆ่าพี่รองไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรแล้วพวกท่านอย่าทำร้ายกันเองเลยนะซึ่งตอนนี้พี่ใหญ่ก็ได้ร่ำไห้ออกมาครับจากการสูญเสียทั้งพี่รองและหญิงอันเป็นที่รักไป และพี่ใหญ่เองก็ไม่ได้ให้น้องสามเข้าพบนะครับในคืนนั้นน้องสามเขาจึงออกมาตามหาพี่รองแล้วก็พบศพของพี่รองนอนตายอยู่กลางถนนครับเขาร้องไห้เสียใจที่ทุกอย่างมันกลายเป็นแบบนี้ณวันพิธีแต่งตั้งพี่ใหญ่ให้ขึ้นเป็นผู้บัญชาการนะครับน้องสามก็ได้ใช้มีดแทงมาที่พี่ใหญ่ซึ่งเหล่าทหารองครักษ์ของเขาก็พยายามเข้ามาขวางนะครับแต่พี่ใหญ่เนี่ยก็ให้ทุกคนถอยไปก่อนโดยที่น้องสามเขาบอกกับพี่ใหญ่ว่าพี่น้องที่ทำร้ายพี่น้องด้วยกันเองมันจะต้องตายแล้วน้องสามก็ได้บุกอย่างหนักครับซึ่งพี่ใหญ่ก็พยายามปัดป้องครับแล้วก็บอกกับน้องสามไปว่าอย่ามาขวางทางข้านะตอนนี้มันใกล้จะถึงเวลารับตำแหน่งแล้วแต่น้องสามยังยืนยันในคำสาบานเขาพูดประโยคเดิมว่าพี่น้องที่ทำร้ายพี่น้องด้วยกันเองมันจะต้องตายแต่น้องสามเขาสู้พี่ใหญ่ไม่ได้ครับเขาโดนหักขาไปหนึ่งข้างแต่เขาก็ยังไม่ยอมหยุดครับเขาสู้จนไม่มีแรงเหลือครับทรุดลงกับพื้นแต่ก็ยังยืนยันนะครับว่าพี่น้องที่ทำร้ายพี่น้องด้วยกันเองมันจะต้องตายเขาพยายามทุบตีพี่ใหญ่ฮะพี่ใหญ่เองก็ยืนให้เขาทุบนะครับจากนั้นพี่ใหญ่ก็ได้หักแขนอีกข้างของน้องสามครับเพื่อไม่ให้น้องสามมาขวางทางของเขาได้แต่ทางน้องสามก็ยังไม่ยอมหยุดครับเขาเรียกให้พี่ใหญ่หันกลับมาอีกครั้งครับแล้วเขาก็ได้พูดประโยคเดิมครับว่าพี่น้องที่ทำร้ายพี่น้องด้วยกันเองมันจะต้องตายแล้วเขาก็ได้กระเพกเข้ามาเพื่อที่จะแทงนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพี่ใหญ่ก็ปัดได้สบายเลยครับแต่เหล่าขุนนางนะครับแอบวางแผนลอบสังหารพี่ใหญ่เช่นกันครับพวกเขาเนี่ยไม่ยอมให้พี่ใหญ่ขึ้นมามีอำนาจแน่นอนฮะพวกเขารอให้ปืนใหญ่ในงานฉลองพิธียิงก่อนนะครับและพวกเขาให้พลแม่นปืนนะครับยิงพร้อมกับปืนใหญ่เพื่อไม่ให้มีคนรู้ครับว่ามีเสียงปืนพี่ใหญ่ถูกลอบยิงจากด้านหลังครับจึงไม่สามารถปัดมีดได้พ้นทำให้เขาถูกทั้งยิงทั้งแทงจากด้านหน้าและด้านหลังครับพี่ใหญ่ได้ล้มลงครับแล้วเขาก็รู้ตัวได้ทันทีเลยครับว่าตอนนี้พวกขุนนางเองก็ไม่อยากให้เขาได้ขึ้นเป็นใหญ่เช่นกันเขาปลงกับวินาทีสุดท้ายของชีวิตครับและเขาก็บอกกับน้องสามไปว่าเจ้าจงทำตามคำสาบานของเราเถอะแล้วน้องสามนะครับก็ทำการปลิดชีพพี่ใหญ่ตามคำสาบานที่เคยให้ไว้ว่าพี่น้องที่ทำร้ายพี่น้องด้วยกันเองมันจะต้องตายแล้วทางราชสำนักก็ออกข่าวไปครับว่าพี่ใหญ่ที่กำลังจะขึ้นเป็นผู้บัญชาการได้ถูกน้องสามสังหารก่อนที่เขาจะขึ้นรับตำแหน่งทำให้ความผิดนี้นะครับตกเป็นของน้องสามแล้วน้องสามนะครับก็ได้ตกเป็นนักโทษและโดนประหารชีวิตในอีกสองเดือนต่อมานะครับสุดท้ายนะครับสามพี่น้องได้จากไปหมดแล้วหนังนะครับก็ได้จบลงเท่านี้นะฮะหากสปอยส่วนไหนผิดพลาดนะครับผมขออภัยเพื่อนๆด้วยจริงๆนะครับพยายามจะทำให้ไม่ตกหล่นที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ผมเนี่ยพยายามจะทำให้เข้าใจง่ายที่สุดแต่ถ้าใครที่ยังงงอยู่เนี่ยนะฮะผมต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ see you นะ